ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม ThaiAutoField วันนี้เราจะมาพูดถึงการรีวิวและการเปรียบเทียบกองกำลังทางทหารระหว่างประเทศลาวและประเทศอินโดนีเซียในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียดนี่ไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบพื้นฐาน แต่เราจะมาดูสมรรถนะความแข็งแกร่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและงบประมาณด้านกลาโหมโดยประมาณของทั้งสองประเทศ เราจะสำรวจว่าทั้งสองประเทศได้พัฒนาและปรับปรุงศักยภาพทางทหารอย่างไรและสิ่งนี้มีความหมายอย่างไรต่ออิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของพวกเขา ดังนั้นอย่าพลาดจนจบเพราะคลิปนี้จะให้ภาพรวมที่ครบถ้วนว่าใครคือกองทัพที่แข็งแกร่งกว่ากันในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประเทศลาวประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะไม่มีกองทัพขนาดใหญ่แต่ลาวก็ได้เสริมสร้างศักยภาพด้านความมั่นคงอย่างเงียบๆในทศวรรษที่ผ่านมากองทัพประชาชนลาวมุ่งเน้นไปที่การรักษาเสถียรภาพภายในประเทศ การป้องกันชายแดนและความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม จีนและไทยในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพลาวมีเจ้าหน้าที่ประจำการประมาณ สามหมื่น นายและกองกำลังสำรองที่มีการจัดระบบอย่างดี แม้พลังภาคพื้นดินของลาวจะไม่ใหญ่โต แต่พวกเขาได้ทำการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ อาวุธและระบบโลจิสติกอย่างต่อเนื่อง จุดเน้นของลาวคือการพัฒนาให้ทันสมัยมากกว่าการขยายกำลัง โดยเฉพาะด้านการฝึกอบรมและการตอบสนองที่รวดเร็ว ในขณะที่ประเทศอินโดนีเซียถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ด้วยประชากรกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนอินโดนีเซียได้สร้างรากฐานทางทหารที่แข็งแกร่งและขยายขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า อินโดนีเซียมีเจ้าหน้าที่ประจำการมากกว่า สี่แสน นายพร้อมด้วยกำลังสำรองขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียน กลยุทธ์ของอินโดนีเซียเน้นไปที่การปกป้องดินแดน ความมั่นคงทางทะเลและการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค งบประมาณด้านกลาโหมที่เพิ่มขึ้นทุกปีช่วยให้กองทัพอินโดนีเซียสามารถพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูง ทั้งทางบกทางอากาศและทางทะเลได้อย่างต่อเนื่อง หากพูดถึงพลังภาคพื้นดินลาวยังคงใช้ยุทโธปกรณ์ที่ได้รับอิทธิพลจากรัสเซียและจีน เช่นรถถังรุ่นเก่าอย่าง ที ห้าสิบสี่ และ ที ห้าสิบห้า แม้จะยังใช้งานได้ดีแต่ไม่สามารถเทียบกับกองทัพอินโดนีเซียที่มีรถถังสมัยใหม่อย่าง Leopard สอง เอ สี่ และรถหุ้มเกราะอานัวรวมถึงรถถังฮาริเมาที่ผลิตในประเทศได้ความแตกต่างนี้สะท้อนถึงการที่อินโดนีเซียส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ เพื่อพึ่งพาตนเองและลดการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ ในด้านสมรรถนะลาวเน้นความคล่องตัวและการปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศ เนื่องจากภูมิประเทศของลาวเป็นภูเขาสูง กองทัพจึงเน้นการเคลื่อนพลที่รวดเร็วและการปฏิบัติการในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง ส่วนอินโดนีเซียมีกองทัพที่มีศักยภาพในการปฏิบัติการทั้งบนบกและทางทะเล โครงสร้างของกองทัพได้รับการออกแบบให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างยืดหยุ่นพร้อมระบบควบคุมการรบที่ทันสมัย และการใช้เทคโนโลยีโดรนเพื่อสอดแนมและสนับสนุนภารกิจ ด้านกองทัพอากาศความแตกต่างระหว่างทั้งสองประเทศยิ่งชัดเจนขึ้น ลาวมีกองทัพอากาศขนาดเล็กประกอบด้วยเครื่องบินลำเลียงเครื่องบินฝึกและเครื่องบินโจมตีเบาซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจลาดตระเวนชายแดนและภารกิจกู้ภัย แต่ไม่สามารถทำการรบในระยะยาวได้ ขณะที่อินโดนีเซียมีกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค โดยมีเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก สุคอย เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ และมีแผนจัดหาราเฟลรวมถึงโครงการ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด โบรามายที่ร่วมพัฒนากับเกาหลีใต้ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้อินโดนีเซียมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนทางด้านเทคโนโลยีและกำลังโจมตี สำหรับกองทัพเรือลาวไม่มีเพราะไม่มีทางออกสู่ทะเล ซึ่งทำให้อินโดนีเซียได้เปรียบโดยตรง อินโดนีเซียมีกองทัพเรือขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยเรือดำน้ำ เรือฟริเกต และเรือคอร์เวตกองทัพเรือมีบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านน้ำของประเทศซึ่งมีเกาะมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะในปี สองพันยี่สิบห้า อินโดนีเซียยังคงเพิ่มศักยภาพของกองเรือผ่านการต่อเรือภายในประเทศ ระบบตรวจการทันสมัยและขีดความสามารถต่อต้านเรือดำน้ำที่เพิ่มขึ้น ในเรื่องเทคโนโลยีทางทหารอินโดนีเซียเป็นผู้นำอย่างชัดเจน รัฐบาลได้ลงทุนอย่างหนักในโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เช่น พี ที ปินดัดและ พี ที ดีแกนทารา อินโดนีเซีย ซึ่งผลิตอาวุธยานเกราะและเครื่องบินในประเทศความร่วมมือกับประเทศต่างๆ เช่นเกาหลีใต้ฝรั่งเศสและตุรกีช่วยถ่ายทอดเทคโนโลยีและยกระดับมาตรฐานกองทัพ ส่วนลาวยังคงพึ่งพาอาวุธจากรัสเซียและจีน และมีการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยเนื่องจากงบประมาณจำกัด พูดถึงงบประมาณกลาโหมอินโดนีเซียมีงบประมาณมากกว่า สิบสามพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่ลาวมีงบประมาณเพียงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพียงพอสำหรับการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ แต่ไม่มากพอสำหรับการขยายขีดความสามารถเชิงรุก ในด้านการฝึกอินโดนีเซียเข้าร่วมการฝึกร่วมกับประเทศต่างๆ เช่นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและพันธมิตรในอาเซียนเพื่อเพิ่มทักษะและความพร้อมในการปฏิบัติการ ส่วนลาวร่วมมือกับเวียดนามและจีนในการฝึกด้านความมั่นคงชายแดนและต่อต้านการก่อความไม่สงบ แม้ขอบเขตจะเล็กกว่าแต่กองทัพลาวก็มีความเป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพในระดับประเทศของตนเอง ในด้านเทคโนโลยีอินโดนีเซียได้พัฒนาไปสู่ระบบการสื่อสารแบบดิจิทัล ระบบเรดาร์ทันสมัยและสงครามยุคใหม่ที่ใช้เครือข่ายและปัญญาประดิษฐ์ ขณะที่ลาวเพิ่งเริ่มปรับปรุงระบบสื่อสารพื้นฐานและการจัดการกำลังพล เมื่อพูดถึงสมรรถนะในการปฏิบัติจริง อินโดนีเซียมีผลงานโดดเด่นในภารกิจต่างๆ ทั้งการช่วยเหลือภัยพิบัติการลาดตระเวนทางทะเลและการต่อต้านการละเมิดน่านน้ำ ส่วนลาวเน้นการรักษาความสงบในประเทศและความมั่นคงตามแนวชายแดน หากพูดถึงราคาของอาวุธและการจัดสรรงบประมาณ อินโดนีเซียใช้จ่ายมากกว่าเพื่อให้ได้เทคโนโลยีระยะยาว เช่นการจัดซื้อเครื่องบินราเฟลที่มีราคาหลายพันล้านดอลลาร์ แต่คุ้มค่าในระยะยาวขณะที่ลาวเน้นการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่และจัดหาของที่คุ้มค่ากับงบประมาณที่จำกัด อินโดนีเซียยังประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวจากการผลิตภายในประเทศ ในขณะที่ลาวต้องพึ่งพาการนำเข้าและจ่ายราคาสูงกว่า ตัวอย่างเช่นรถหุ้มเกราะอานัวที่ผลิตในประเทศอินโดนีเซียมีราคาต่ำกว่ารถที่ลาวต้องนำเข้า สำหรับแผนการในอนาคตอินโดนีเซียมุ่งไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันทางไซเบอร์ ระบบข่าวกรองขั้นสูงและการตรวจการจากอวกาศส่วนลาวยังคงเน้นการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปและการร่วมมือกับพันธมิตรภูมิภาค เมื่อสรุปโดยรวมอินโดนีเซียเหนือกว่าทั้งในด้านภาคพื้นดิน อากาศทะเลและเทคโนโลยีส่วนลาวมีความแข็งแกร่งในด้านวินัย การป้องกันภูมิประเทศและการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ อินโดนีเซียคือกองทัพที่มีอิทธิพลสูงสุดในภูมิภาคอาเซียนในปี สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่ลาวยังคงรักษาเสถียรภาพของประเทศได้อย่างมั่นคง ดังนั้นหากพูดถึงพลังดิบและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อินโดนีเซียคือผู้นำที่ชัดเจนแต่หากพูดถึงการบริหารทรัพยากรที่จำกัดอย่างมีประสิทธิภาพ ลาวก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมในแบบของตนเอง และทั้งหมดนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างกองทัพลาวกับกองทัพอินโดนีเซียในปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่อง ThaiAutoField เพื่อรับชมการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับพลังทางทหารและเทคโนโลยีจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า